สวัสดีครับ สวัสดีชาวราศีกรกฎและสวัสดีนักเรียนนักศึกษาไพ่ทาโร่ทุกท่านด้วยนะครับ คุยกันเรื่องงานนะครับ วันนี้กรกฎเรามาคุยกันนะครับไพ่สี่ใบครับ จะบอกเรื่องราวอะไรเกี่ยวกับการงาน การงาน การค้า การขาย การลงทุนใช้ได้หมดอ่า เรามาดูซิดูซิไพ่จะบอกอะไร ใบที่หนึ่งครับ เกิดอะไรขึ้นกับคุณ เรามาดูก่อนนะ ใบนี้เป็นใบ แรกใบที่หนึ่ง สภาวะแวดล้อม อารมณ์ สิ่งที่มากระทบ ใบที่หนึ่ง ราชาไม้ แน่นอนใบนี้ อาจจะต้องหมายถึงว่าเกิดอะไรก็ขึ้น เกิดอะไรขึ้นกับคุณนั้น ราชาไม้ คือเรื่องของการโฟกัส โฟกัสเรื่องอะไร โฟกัสสิ่งที่อยู่ตรงหน้า ราชาไม้คือ คุณต้องมาโฟกัสแล้วว่าไอ้สิ่งที่คุณทำนั้นนะมันพัฒนาต่อไปได้ไหม ราชาไม้ปรับตัวให้เข้ากับเหตุการณ์ปัจจุบัน เป็นลักษณะของการปรับตัว ใช้คำพูด ใช้ความคิด ดูซิสถานการณ์ตอนนี้ ผมมองว่าราศีกรกฎมันถึงขั้นที่ต้อง ปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงอะไรบางสิ่งบางอย่าง เพราะว่าอะไรราชาไม้ คือเรื่องของการต้องปรับตัวครั้งใหญ่ ปรับตัวครั้งใหญ่คืออะไร คุณเองอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ปรับตัวไหม ถ้าคุณเป็นเจ้าของกิจการ ธุรกิจการค้าของคุณตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงของการปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ปัจจุบัน จำเป็นนะ จำเป็นต้องปรับตัวนะ เพราะว่าอะไร มันเริ่มที่จะเห็นสัญญาณ มันเริ่มจะเห็นสัญญาณของความเสี่ยงในเรื่องของการทำงาน ดังนั้น สิ่งที่อยู่ตรงหน้าเป้าหมายมองให้ชัดเจนครับเริ่มปรับ เริ่มเปลี่ยน เริ่มแปลง ราชาไม้ การที่คุณจะต้องปรับตัวครั้งใหญ่ในครั้งนี้ ส่งผลอย่างไรกับคุณ ส่งผลในเรื่องของการตัดสินใจครับ มันต้องตัดสินใจอะไรบางอย่าง เพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรบางสิ่งบางอย่าง หนักใจนะ หนักใจตอนนี้คือด้วยภาระหน้าที่ความรับผิดชอบอะมันหนักใจ หนักใจที่ว่าต้องทำอะไรโดยที่เรา ก็ไม่มั่นใจว่ามันทำไปแล้วมันจะดีไหมคือขาดข้อมูล สิ่งหนึ่งที่คนทำธุรกิจอยากรู้แต่ไม่รู้เลย คือเรื่องของอนาคต เราดูได้เฉพาะภาพรวมสิ่งที่เราเห็นแต่ ข้อมูลต่างๆในอนาคตล้วนแล้วแต่ไม่แน่นอน ต่อให้คุณไปอ่านข่าว อ่านความรู้ ดูเทคโนโลยี คุณเองก็ยังแปลค่าไม่ได้ว่าตกลงแล้วปีหน้ามันจะดีไหม ปีหน้าจะต้องลงทุนอะไร ใช่ป่ะคุณจะรู้ก็ต่อเมื่อมันมีข่าวออกมาแล้ว มีข้อมูลรั่วไหลออกมาแล้วหรือกำลังเผชิญกับสิ่งนั้นที่อยู่ตรงหน้าแล้ว คุณจะไม่มีทางรู้ได้เลยว่าอะไรจะเกิดขึ้นถ้าคุณไม่เตรียมพร้อมไม่ปรับเปลี่ยนไม่เปลี่ยนแปลงผมยกตัวอย่างเรื่องของการทำธุรกิจในช่วงของโควิด มีใครรู้ล่วงหน้าไหมว่าโควิดจะมาไม่รู้ใช่ไหมเรารู้ตอนที่ว่าเออมีข่าวเริ่มเริ่มแล้วต่างประเทศ แป๊บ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 อ้าว ปิดประเทศแล้ว ทำอะไรไม่ทันใช่ปะ แต่ถ้าเรารู้ล่วงหน้าสักหนึ่งปี มันจะดีมากเลยใช่ไหมสำหรับคนทำธุรกิจคนทำงานเพราะฉะนั้นไพ่บอกมาแล้วว่าราชาไม้ถึงเวลาแล้วคุณที่ต้องปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลง ครั้งใหญ่ นี่ไงไพ่บอกมาแล้วเปลี่ยนแปลง เตรียมแล้วนะ ถึงเวลาที่ต้องตัดสินใจทำอะไรบางสิ่งบางอย่างแล้วแหละ แต่เปลี่ยนเปลี่ยนอะไรตัดสินใจตัดสินใจอะไรเรามาดูใบที่สามกันว่าคุณควรจัดการและรับมือยังไง เด็กถือถ้วยครับ ลองสังเกตดูซิ เกิดอะไรขึ้นเออ เด็กถือถ้วยคือมหาเด็กถือถ้วยเนี่ยเป็นลักษณะของว่า ถ้าดูจากภาพเริ่มที่จะสังเกตใช่ไหม เราต้องเริ่มสังเกตได้แล้วสภาวสภาวะแวดล้อมหรือ ของที่มันอยู่ใกล้ๆเคียงสิ่งที่อยู่ตรงหน้า อ่า ลูกคงลูกค้าข้อมูลพวกนี้เราสามารถทำ database ขึ้นมาได้นะ เด็กถือถ้วยหรือมหาเด็กถือถ้วยอ่ะคือกังวลครุ่นคิดพิจารณาสับสนไม่แน่ใจตอนเนี้ยคุณควรจะเลิกสับสนเลิกไม่แน่ใจได้แล้ว ควรจะต้องเริ่มวางเป้าหมาย เป้าหมายคุณอยู่อะไรเป้าหมายคุณคิดอะไรเป้าหมายคุณจะทำอะไร เริ่มวางเป้าหมายนี่ไงคุณควรจัดการและรับมือยังไงคุณต้องเริ่มเป้าหมายแล้วได้แล้ว ถามว่ามหาเด็กถือถ้วยมันเป็นเกี่ยวข้องกับเรื่องเป้าหมายยังไง คุณต้องเริ่มสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวสิ่งที่อยู่ในมือคุณต้องเริ่ม เอ๊ะได้แล้ว เริ่มเอ๊ะมันมีสัญญาณอะไรเตือนมั่งเริ่มเอ๊ะ เพื่อการปรับตัวที่ดีนะเช็คดูรอบๆตัว มันมีอะไรแปลกปลอมอะไรมันผิดธรรมชาติมันมีสัญญาณอะไรแปลกๆ เตรียมตัวได้แล้ว ถามว่าเตรียมเตรียมยังไงล่ะในเรื่องของการทำงานหนึ่ง บอกไว้เลยนะครับหนึ่งในเรื่องของทุนทรัพย์ สอง ความรู้ เงินกับความรู้เป็นสิ่งสำคัญ know how ดูซิว่าตอนนี้มันมีเทคโนโลยีอะไรใหม่ๆเข้ามา เริ่มแล้วเราเริ่มรู้แล้วเราเริ่มเรียนรู้ก่อนนะว่าเทคโนโลยีอะไรใหม่ๆเข้ามา ทุนคุณมีพอไหมทุนคุณพอไหม สิ่งที่มีอยู่จะลงทุนนั้นคุ้มค่ากับการลงทุนไหมอ้าวเริ่มวางแผนเริ่มคิดแล้ว เออทุนกับ know how แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือต้อง ประมวล know how มาให้ได้ คำแนะนำ คุณต้องหาผู้เชี่ยวชาญ ต้องหากุนซือที่ไว้ใจได้เห็นไหม Emperor คำแนะนำคือ Emperor ด้วยสัญชาตญาณของตัวเราเองนะ คุณ คุณควรจะต้องผมมองว่าคุณจะต้องหาที่ปรึกษาแหละ Emperor เป็นเป็นไพ่ที่ไม่ได้ปรึกษาแต่เป็นไพ่ที่เกี่ยวข้องกับผู้นำเป็นผู้ที่ เคยมีประสบการณ์ในด้านทำธุรกิจมาก่อนแต่ประสบการณ์ทำมาก่อนอะมันเป็นประสบการณ์ที่ผ่านมาแล้วใช่ปะ เพราะฉะนั้น Emperor ดาวพุธอยู่ Emperor อยู่ในตำแหน่งของคำแนะนำ อ่า อยู่ในตำแหน่งของการแนะนำคืออะไร ข่าวสาร ข่าวสารที่เราบริโภคข่าวสารที่เราดูเพราะฉะนั้นราศีกรกฎลองเช็คข่าวสารดูก่อน ว่าข่าว ที่เรารับรู้เอาเลือกแต่ข่าวที่เกี่ยวข้องกับเรานะอันไหนไม่เกี่ยวข้องหรือว่าอะไรนะปัดผ่านไปก่อน เออไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสถานที่สภาพแวดล้อมเรื่องของบรรยากาศเรื่องของ การพยากรณ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นฟ้าฝนแผ่นดินไหวหรืออะไรก็แล้วแต่คุณรวบรวมข้อมูลไว้ database ไว้ Emperor ความต้องการ ความต้องการของลูกค้า อ่า Emperor คืออะไรอีก Emperor คือความต้องการอยากได้อยากครอบครอง อะไรล่ะที่อยู่อยากได้อยากครอบครอง Emperor คือหน้าที่และความต้องการ เพราะฉะนั้นคำแนะนำเนี่ยผมมองเลยนะผมมองเห็นว่าคุณอาจจะต้องปรึกษา หาที่ปรึกษาสักคนหนึ่งละ พูดคุย กับคนที่มีความรู้มีประสบการณ์ หรือปรึกษาครูบาอาจารย์ เรื่องอะไรล่ะก็เรื่องแนวทางเรื่องของอนาคต เรื่องของความเป็นไปถ้าคุณมี database พวกนี้คุณก็จะพยากรณ์ได้ว่าธุรกิจของคุณงานของคุณนั้นจะไปต่อได้ไหมหรือจะไปในทิศทางใดคือเราต้องดูสภาพการ การการว่าดูสภาพการในที่เนี้ย Emperor คือความต้องการใช่ไหมไพ่แนะนำคือความต้องการแต่ผมมองเห็นถึงเรื่องตลาด ตลาดมีความต้องการอะไร นี่แหละคือความต้องการ Emperor คือตัดถ้าคุณอยากจะขายของหรือทำงาน กลุ่มเป้าหมายกลุ่มลูกค้าคุณเป็นใคร ถ้าคุณสามารถมี Database พร้อมมีข้อมูลพร้อมแล้วคุณสามารถจะพยากรณ์ได้เลยว่าแนวโน้มทิศทางในบริษัทของคุณหรืองานของคุณนั้น จะมีแนวโน้มเป็นอย่างไร ผมยกตัวอย่างเอาแบบง่ายๆเลยนะ พ่อค้าขายไก่ปิ้ง มันก็ปิ้งอยู่ทุกวันมีข้าวเหนียวก็ปิ้งอยู่ทุกวัน น้ำจิ้มคุณโอเคไหม หรือว่าน้ำจิ้มมีแบบเดียวคนอยากกินน้ำจิ้มอื่นไหม เออ บางคนบอกว่าไก่ย่างอย่างเดียวมันมันไม่โอเคมีไก่สเต็กไหม เอาเนื้อไก่มาย่างเป็นเนื้อสเต็กอย่างเงี้ย เออคือธุรกิจคุณน่ะเป็นหน้าเดียวก็จริงแต่คุณอาจจะต้อง support ความต้องการแทนที่จะขายไก่ปิ้งเป็นตัวตัวคุณซอยเป็นเนื้อสเต็กไก่ย่าง มีน้ำจิ้มให้เลือกอ่ะ น้ำจิ้มแจ่วน้ำจิ้มซอสเผ็ดอะไรก็ว่ากันไป คุณเอาเนื้อไก่มาเสียบไม้ซอยเป็นเล็กๆๆๆขายของชิ้นเล็กๆได้อย่างเงี้ยคือผลิตภัณฑ์ตัวเดียวแต่มันซอยตามความต้องการของลูกค้า งานของคุณภาระหน้าที่ของคุณมันแบ่งไปตามนี้ได้ไหมล่ะ เออ ถ้าคุณครอบคลุมผมกำลังจะบอกว่าถ้าคุณครอบคลุม ครอบคลุมนะกลุ่มเป้าหมายได้เยอะ โอกาสที่คุณจะอยู่รอดปลอดภัยในธุรกิจในเศรษฐกิจเนี่ย คุณก็มีมาก แต่ถ้าคุณเล่นตลาดเดียว ถ้าตลาดนั้นวายตลาดนั้นเจ๊งตลาดนั้นเขาเปลี่ยนรูปแบบใหม่คุณเจ๊งด้วยเหมือนกันแต่ถ้าคุณอยู่ใน support หลายๆตลาด ใช่ป่ะเหมือนว่าเขาขายไก่ปิ้งอ่ะเสียบไม้ก็ได้ แยกเป็นชิ้นสเต็กก็มีน้ำจิ้มก็มีหลากหลาย เห็นไหมมันคือการพัฒนาต่อยอดของที่มีอยู่แล้วอะก็ไม่ได้มันก็ไม่ได้อะไรมากมายจากการแค่ยืน กลับไปกลับมาปิ้งไก่เงี้ยแต่เอา product เดิม product ที่เรามีอยู่มาพัฒนาให้มันเป็นอะไรที่หลากหลายเจาะกลุ่มได้หลายๆคน ใช่ป่ะเพราะฉะนั้นลักษณะจะเป็นแบบเนี้ย มหาเล็กถือถ้วย Emperor คุณต้องเข้าใจความต้องการเข้าใจตลาดเข้าใจความเป็นไปเอาสิ่งที่มีอยู่มาดูซิว่ามันสามารถปรับปรุงพัฒนาต่อยอดได้ไหมเพราะว่ามหาเล็กถือถ้วย คุณต้องสงสัยในผลิตภัณฑ์ของคุณ คุณต้องสงสัยใน product ของคุณว่าเอ๊ะ ของชิ้นนี้มันทำอะไรได้อีก เห็นไหม มันทำอะไรได้มั่งมันแปรรูปเป็นอะไรได้มั่ง มันครอบคลุมไหมมันจะได้ทำแล้วมันจะมีฐานลูกค้าเพิ่มไหมมีกลุ่มตลาดลูกค้าเพิ่มไหม เห็นปะ ถ้าคุณมีไอเดียมีความคิดพัฒนาไปอีกคุณเอาข้าวเหนียวสองสองอันประกบไก่หนึ่งอันก็เป็นเบอร์เกอร์ไก่ เบอร์เกอร์ข้าวเหนียวไก่อย่างนี้เป็นต้นเพิ่มสีสันเพิ่มความท้าทายเพิ่มลูกเล่นให้กับสินค้าของคุณ เห็นไหม เนี่ยยกตัวอย่างผมยกตัวอย่างแบบง่ายๆนะสำหรับคนที่ทำมาค้าขายที่ว่าขายไม่ดีขายไม่ได้ ลองรับลองดูครับลองเป็นมหาดเล็กถือถ้วยดูลองเป็นคนช่างสงสัยดูเอ๊ะว่าเอ๊ะสินค้าของเรามันปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงมันเติมลูกเล่นอะไรได้บ้าง นะครับผมสุดท้ายแล้วยังไงลูกค้าคือพระเจ้าคุณก็ต้องทำตามความลูกค้าตามความต้องการเมื่อกลุ่มตลาดเปลี่ยนลูกค้าเปลี่ยนคุณก็ต้องเปลี่ยนตาม ในเมื่อลูกค้าคุณกำลังจ่ายน้อยคุณทำยังไงล่ะให้ดึงเงินน้อยนั้นมาแต่มาเยอะๆนี่คือกลเม็ดนี่คือกลวิธีที่ราศีกรกฎสามารถเอานำไปใช้ได้เลยจากไพ่ทาโร่ โอเคนะครับจบแล้วนะขอให้ไพ่ทาโร่เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดสำหรับคุณนะครับใครมีปัญหาเกี่ยวกับการอ่านไพ่ อ่านไพ่ไม่ถูกอ่านไพ่ไม่เป็นเปิดไพ่ไม่ได้หรืออยากเรียนรู้ความหมายของไพ่มาปรึกษาได้นะครับเดี๋ยวผมทำคลิปสอนให้ได้นะส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ